สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ เปิดกล่องกันดั้มนะครับ ตัวใหม่ที่เพิ่ง ส่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ จาก โปรของร้านกันพาวิลเลจนะครับ ราคาที่ผมได้มานี้ ถูกมากนะครับ ช่วงโปรสิบเดือนสิบหนึ่ง ทั้งหมดนี้หนึ่งพันสามร้อยกับสองบาทนะครับ ดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ก็ที่ผมสั่งมานี้เป็น โปรที่ผมกดมาได้นะครับ ราคานี้นะครับสองตัวนะครับหนึ่งพันสามร้อยกับอีกสองบาทนะครับ นี่นะ จะได้เป็นตัว เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ปึ๊บ อ่านะครับแมวเข้ามาอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นกล่องเป็นไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะตัวแรกจะเป็น เอส ดี ดับเบิลยู นะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็ปกติเขาขายกันน่าจะสองร้อยกว่าบาทนี่นะครับกล่องหนึ่งนะครับ ออกไปก่อน ชาลี อ่ะอีกกล่องหนึ่งนะครับจะเป็นนี่นะ Master Grade นะครับ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อยนะครับกันดั้ม ไอ เจ็ดสิบแปด เวอร์ชัน Origin นะครับ นี่ ก็ ไอตัวปกติที่เขาขายกันนะครับตัวนี้ราคาก็จะอยู่กล่องละหนึ่งพันห้านะพันสี่พันห้าพันหกประมาณนี้นะครับ นะแต่ว่าผมได้สองตัวนี้มาในราคา หนึ่งพันสามร้อย กับอีกสองบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ จากโปรสิบเดือนสิบนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันคร่าวๆกันดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม แผงก็จะเป็น Master Grade ธรรมดานะครับประมาณนี้เลย นี่ ตัวนี้แล้วก็ ตัวหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ นี่ได้ของครบถ้วนดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโปรสิบเดือนสิบของทาง Shopee แล้วก็ร้านกันพาวิลเลจนะครับก็ใครสนใจก็ไป ลองกดดูได้นะครับ แมว นี่นะครับจอมซนนะครับผม แมวของผมนะนี่ชื่อว่าน้องชาลีนะครับดูหนวดนะครับมีหนวดเหมือนชาลีแชปปินเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลาไปก่อนกับ น้องชาลีก็กันดั้มที่ผมสั่งมานะครับใครที่สนใจก็ลองไป อ่า search หาดูได้นะครับในโปรโมชั่นต่างๆที่เขา อ่าจะมีมาให้ตลอดนะครับของทาง Shopee แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมครั้งนี้ผมได้มาในราคาสามเออพันสามร้อยบาทนะครับ สองตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับโอเคครับ ลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสวัสดีครับ